มอบความรักส่งกำลังใจห่วงใยทหารในส่งใจไปชายแดนใต้กับสายพิณ ผาสุพงษ์
วันนี้นะคะช่วงของส่งใจไปชายแดนใต้ เราจะพูดคุยกับพลกมลภพรอดรัตน์นะคะสังกัดชก.ปัตตานี 25 อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีตอนนี้มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะพลกมลภพคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการส่งใจไปชายแดนใต้นะคะกับ
ครับ ครับ
สถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน Feel Good Radio วิทยุเพื่อบริการสาธารณะค่ะนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ถามก่อนเลยนะว่าทำไมถึง มาเป็นทหารล่ะคะเพราะว่าใจชอบหรือเป็นเพราะอะไรคะ
ก็ถ้าแรกเริ่ม ผมก็เป็นทหารเกณฑ์นะครับแล้วก็จับมาแต่ว่าตอนที่จับก็คือคิดไว้ในใจครับว่า ถ้าได้ก็จะขอทำให้เต็มที่ครับก็เลยก็ได้มาอยู่ที่ปัตตานีครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับแล้วก็
คือตอนแรกเนี่ยคือคิดมาที่จะมาอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือยังไงคะ
ไม่ได้คิดเหมือนกันครับแต่พอได้แล้วครับก็เลยตัดสินใจว่ายังไงครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเราได้มาที่นี่แล้วก็อยากจะทำอะไรอยากจะแบบทำเพื่อประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะมันอาจจะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในชีวิตด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็มีส่วนด้วยครับเพราะผมเองก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยครับว่าผม
ค่ะ
ทำได้ครับผมอยากจะให้
อื ม
คือคิดในใจตอนนั้นนะครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองก็คือจะไม่เสียดายครับเพราะว่าอย่างน้อยคือผมได้ทำเพื่อประเทศครับผมได้
โอ้โห
สละตัวเองให้กับประเทศผมก็ดีใจแล้วครับ
ค่ะนะคะ
ครับ
แนวความคิดแบบนี้เนี่ยมาจากไหนคะไปดูจากที่ไหนมาไปฟังไปเห็นแบบอย่างหรือว่าใครที่เป็นไอดอลของเราคะ
อ๋อ ถ้าเป็นไอดอลนี่คงจะถ้าจะพูดก็คงเป็นสิ่งที่แม่ผมสอนไว้ครับเพราะแม่สอนว่าเกิดมาครั้งหนึ่งครับเป็นลูกผู้ชายครับเกิดมาเพื่อแผ่นดินไทยได้ตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินครับได้เป็นทหารของในหลวงก็สุดยอดแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะคุณแม่เคยพูดไว้พูดนานหรือยังคะพูดตั้งแต่สมัยเรายังเล็กๆหรือยังไงคะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าตอนที่เด็กคุณแม่เคยบอกไว้ตลอดนะว่าอยากให้มีรับใช้ชาติคุณแม่อยากให้เป็นทหารนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ค่ะ ความฝันของคุณแม่อยู่ที่ตัวตนของคุณคุณก็ทำให้คุณแม่ได้ฝันเป็นจริงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแสดงว่าความฝันนี้ของคุณแม่ฝังใจของคุณมาตั้งแต่เล็ก
ก็ถ้าส่วนตัวผมก็ได้ซึมซับข่าวมาครับคือผมติดตามข่าวด้านนี้มาตลอดครับติดตามข่าวสามจังหวัดเพราะความรู้สึกของผมคือมันใกล้ตัวมากครับ
ค่ะ
มันคือแผ่นดินของเราครับแต่พอมาเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นผมกลับรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเราถึงต้องมา ต่อสู้กันเองครับ
ค่ะ
ก็เลยติดตามข่าวพยายามทำความเข้าใจอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะได้เข้าไปสัมผัสตรงนั้นด้วยตัวเองครับ
อืม
ก็รู้สึกภูมิใจครับ
ดิฉันสังเกตนะคะว่ามี
ครับ
ทหารรุ่นใหม่ๆนะคะมีความคิดเหมือนกับพลกมลภพเนี่ยหลายคนเลย
ครับ
ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะมีความคิดแบบนี้กันเยอะนะคะพอบอกให้เป็นทหารแหมโอ้โหจะเป็นจะตายแต่
ครับ ครับ ครับ
หลายคนที่ฉันสัมภาษณ์เป็นคนรุ่นใหม่ๆคุณมีความคิดที่บอกว่าถ้าได้ไปอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเนี่ยมันคือความท้าทายและถ้าเราสามารถช่วยได้เราจะทำเป็นแบบนี้กันเยอะเลยนะพลกมลภพ
ครับ ครับ ครับก็ตั้งใจว่าถ้าฝึกเสร็จก็จะขอลงไปอยู่ในพื้นที่ครับ
แต่ว่าตัวเองอ่ะตั้งใจที่จะเลือกจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่าหรือว่าลมเพลลมพัดไปหรือว่าบังเอิญมันได้หรือยังไงฮะ
ผมส่วนตัวผมไม่เชื่อเรื่องความบังเอิญนะครับผมคิดว่าทุกอย่างมันมีเหตุมีผลผมคิดว่าคงมีทุกอย่างคงมีเหตุผลนะครับที่ทำให้ผมได้ไปที่นั่น
แต่ว่าคุณไม่ได้เลือกเองใช่ไหมแต่ว่า
ผมเชื่อ ไม่ได้เลือกเองครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าผมเชื่อว่าคงมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมได้ไปที่นั่น
ค่ะ
ผมส่วนตัวผมเชื่ออย่างนี้ครับ
ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่นั่นได้มีโอกาสสัมภาษณ์ คนรุ่นเดียวกับคุณเนี่ยนะคะไอ้คุณอายุเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ไม่ได้ถามเลยนี่ฉัน
ครับ อ๋อผมอายุปีนี้ก็ อายุ22ครับ
เออนั่นแหละคนรุ่นเดียวกับคุณเนี่ยฟังเสียงคุณยังเด็กๆอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คนรุ่นเดียวกับคุณเนี่ยหลายๆคนที่ฉันสัมภาษณ์เนี่ย เขาขอเลือกที่จะไปอ่ะมีนะบางคนนะขอเลือกที่จะไปจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะคะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ครับ ครับ ครับ
ตรงข้ามกับเด็กวัยรุ่นในตัวเมือง นะที่บางคนชอบซิ่ง
ครับ
มี
ครับ
แว้นมีสาวสก๊อยซ้อนท้ายดูแลเท่อะไรในชีวิตนะมันไม่ใช่นะ
ครับ
มาอยู่ที่ปัตตานีนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
ผมลงมาประจำการเมื่อ1 พฤษภาคมปีที่แล้วครับ
1 พฤษภาคมปีที่แล้วเพราะฉะนั้นก็ปีกว่า
ใช่ครับ ก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ได้เห็นมันไม่ตรงกับสิ่งที่คน
เห็นในข่าวเหรอ
ที่ผม เพื่อนๆสิ่งที่คนในตัวเมืองเขาคิดกันนะครับ
ค่ะ
คนตัวเมืองเขาจะมองว่าที่นั่นมันอันตรายมันชาวบ้านอาจจะเป็นแบบใครก็ได้อาจจะเป็นสาย ก็ได้ซึ่งผมไปสัมผัสจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับชาวบ้านที่นั่นเขาก็ไม่ได้ต้องการให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้ต้องการความรุนแรงเขาก็ต้องการความสงบเขาอยากใช้ชีวิตทุกอย่างให้เป็นปกติ
ค่ะ
เขาต้องการความเป็นปกติแค่นั้นเองครับเขาไม่อยากให้คนในประเทศมองว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่สงครามเป็นพื้นที่เลสโซน
ค่ะ
ตรงนั้นก็คือคนไทยครับผมรู้สึกได้เลยครับที่ชาวบ้านพูดการพูดคุยกับชาวบ้าน
ค่ะ ก็แน่นอนนะดิฉันว่าเขาต้องการความปลอดภัยต้องการความอบอุ่นต้องการสถานที่ที่อยู่แล้วมันมีความสุขอะนะคะมันคงไม่มีใครต้องการเผชิญโอ้โหภาวะท้าทายทุกวันมีเหตุการณ์ยิง
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ลอบดักอะไรต่อมีอะไรเขาคงไม่ต้องการแบบนั้นหรอกนะค่ะ
ครับ
ความรู้สึกแรกที่ได้ที่รู้ว่าต้องไปที่ปัตตานี กับณบัดนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันไหมหรือยังเหมือนเดิมหรือยังไงคะ
สำหรับตัวผม ยังเหมือนเดิมครับผมยังภูมิใจอยู่ครับยังรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ยิ่งอยู่ผมยิ่งรู้ว่า
ค่ะ
ชีวิตผมยิ่งคุ้มแล้วครับที่ได้เกิดมาแล้วก็ได้ไปทำหน้าที่แทน เพื่อนๆรุ่นเดียวกัน ได้ไปทำหน้าที่แทน คนอีก60กว่าล้านคนที่ ไม่ได้ลงไปผมรู้สึกว่าผมภูมิใจครับที่ได้ไปทำงานทำหน้าที่แทนพวกเขาเหล่านั้นครับแล้วก็ดีใจครับที่ได้เป็นทหารของพระราชาครับ
อะไรที่ทำให้คุณมีความคิดแบบนี้คะ แน่นอนแหละคุณแม่คุณในส่วนหนึ่งอะนะคะค่ะแต่
คงเป็น ครับ ครับ
ส่วนอื่นๆที่เติมเต็มให้คุณเป็นแบบนี้ได้นี่มาจากไหนอะคะ
มาจากการอบรมด้วยมั้งครับการอบรมจากผู้บังคับบัญชาจากเพื่อนๆจากนายสิบจากผบ.ร้อยจากผู้พันทุกคนครับที่ท่านเคยสอนให้เรารักในอาชีพนี้ให้เราเต็มที่กับการที่ได้มาอยู่ที่นี่ครับครับ
ค่ะ เป็นพลังแห่งความรู้สึกจิตสำนึกที่คุณมีอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจเนี่ยนะถือว่าสุดยอดจริงๆนะที่มาจากครอบครัวที่คุณแม่ให้ตรงนี้มา
ครับ ครับ
เอ๊ะแล้วคนอื่นๆล่ะคุณพ่อพี่น้องหรือญาติคนอื่นล่ะคะเขาเป็นยังไงบ้างล่ะคะเมื่อรู้ว่าคุณต้องไปอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ขอบคุณมาก อ๋อ ก็เป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
ก็ดูรู้ว่าก็ยิ่งพี่สาวผมมีรู้เห็นชัดเลยครับ ว่าแสดงออกว่า ว่าพี่สาวผมเป็นห่วงมาก
อืม
เป็นห่วงมากก็แต่ที่ไม่ค่อยได้คุยกันมากก็กลายเป็นคุยกันบ่อยขึ้นครับ
ค่ะ
ได้คุยกันบ่อยขึ้นก็ทำให้อะไรหลายๆอย่างในครอบครัวมันก็ดีขึ้นครับเราได้คุยกันมากขึ้นมีเวลาคุยกันมากขึ้น
อ๋อ ก็แปลกเนอะ
ผมกับพ่อก็ครับ
คือ
ผมกับพ่อก็มีเวลาได้แสดงออกกันมากขึ้น
อยู่บ้านเดียวกันมาตั้งนานบางทีนะคุยน้อยกว่าการที่เราอยู่ต่างสถานที่
ครับ ใช่ครับ
ต่างเวลากันเอา
ใช่ครับ
คุณพ่อก่อนคุณพ่อท่าน
ครับ
มีความรู้สึกนึกคิดยังไงเมื่อรู้ว่า พลกมลภพเนี่ยได้มาอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ก็ครั้งแรกที่บอกคุณพ่อครับว่าจะลงมาที่ปัตตานีพ่อก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงแต่ก็ภูมิใจครับพ่อบอกพ่อภูมิใจครับที่ครั้งหนึ่งก็
ค่ะ
ลูกของตัวเองได้ลงไปทำหน้าที่ตรงนั้นครับแล้วก็กับพี่สาวนี่ก็อึ้งไปเหมือนกันนะครับตอนที่บอกตอนแรก ก็เงียบๆไปแต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มคุยกันครับเริ่มคุยกันมากขึ้นนะครับในครอบครัวเรา
ค่ะ มีพี่น้องสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับสองคน
พี่สาวอายุห่างกันกี่ปี
กับพี่สาว ครับ ห่างกัน6 ปีครับกับพี่สาว
โอ้ก็ห่างกันเยอะนะค่ะ
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าความรู้สึกตัวตนของความเป็นพี่ไงเขาเป็นห่วงน้องพี่สาวพูดยังไงบ้างคะเขาห่วงที่บอกเขาห่วงนี่เขาห่วงยังไงบ้าง
ครับ ส่วนมากก็จะเหมือนเดิมครับจะไม่ค่อยพูดกันตรงๆครับแต่แบบโทรมาถามอะไรกันอย่างเงี้ยโทรมาสอบถามกินข้าวแล้วยัง สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะไม่ค่อยแสดงออกกันแบบนี้เท่าไหร่
อืม
แรกแรกก็เขินๆกันนะครับหลังๆก็เข้าใจว่าเขาเป็นห่วงครับก็เลย
ค่ะ
รู้สึกดีครับ
ค่ะ ถ้าดิฉันเป็นพี่สาวคุณดิฉันก็อึ้งเหมือนกันเฮ้ย
ครับ ครับ
น้องไปเป็นทหารน้องเลือกที่จะไปแบบเนี้ย เป็นห่วงนะโอ้ความรู้สึกเป็นห่วงมันขึ้นมาเลยนะดิฉันว่าพี่ก็บอกไงเวลาคุณมาอยู่ที่นี่ละโทรศัพท์คุยกันเนี่ยส่วนใหญ่พี่เขาพูดยังไงบ้างคะ
ครับ เหมือนกับคุยกันตามสารทุกข์สุขดิบกันอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้คุยกันน้อยมากครับกับพี่สาว
ค่ะ ค่ะ
คุยกันแทบจะแบบนับคำได้ครับเวลาอยู่บ้านแต่พอเราห่างกันผมลงไปทำงานที่นั่นก็เราก็คุยกันมากขึ้นนะครับถาม
ค่ะ
ความเป็นอยู่ถามสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ กลับบ้านเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับจะได้กลับบ้านไหมลาผัดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องจะเป็นแบบนี้กันนะครับเขาเป็นห่วง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ครับ
นะคะส่วนตัวของคุณเองล่ะคะตัวของคุณเองตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่มาตอนนี้นี่เป็นยังไงคะ
ครับ ครับ ถ้าถามว่ากังวลไหมเครียดไหมก็มีครับมีทุกคนมีแน่นอนความกังวลความเครียด
ค่ะ
ยิ่งต้องออกปฏิบัติหน้าที่ออกลาดตระเวนนี่ครับความเครียดความกดดันมันมีแต่พอถึงเวลาที่เรากลับเข้ามาอยู่ในฐานนี้ครับมันก็สบายใจครับเพราะว่าที่ฐานของผมก็ค่อนข้างจะพูดคุยกันตลอดครับบางทีไม่อยากให้มีความเครียดกันในฐานอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าผมยังไหวครับผมทำงานได้อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางผู้บังคับบัญชาด้วยขอบคุณเพื่อนขอบคุณทุกคนที่ฐานครับที่ทำให้งานมันสนุกครับ
ค่ะ อืม
งานเราไม่เครียด
นะของคุณนี่ต้องลงพื้นที่บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยครับมันมีงานหลายเป็นงานแบบหลายด้านนะครับทั้งงานด้านการยุทธการการลาดตระเวนการรปภอะไรอย่างเงี้ยครับการพบปะชาวบ้านบางที
อ๋อ คือยังไง
มันทำให้เรา
ยังไงก็ต้องลงพื้นที่อะเนาะค่ะ
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวถามนิดนึงนะเรื่องราวของกำลังใจบอกว่าบางทีก็มีท้อแท้บ้างล่ะเครียดบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยแหละใช่ไหมคะก็บอกว่าได้เพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้บังคับบัญชาเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะค่ะ
ครับ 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 ครับ
ให้เราปฏิบัติหน้าที่ได้มีความมั่นอกมั่นใจกันมากขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วคนที่บ้านล่ะคะจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนเวลาที่เรารู้สึกแย่ๆเวลาปฏิบัติงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็โทรศัพท์ไป พูดคุยนะครับระบายความรู้สึกความเครียดที่เรามีครับให้เขาฟังแล้วก็แม่ก็ให้คำแนะนำมาครับว่าอย่าเครียดให้ตั้งใจทำงานอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันมีทางแก้เสมอสิ่งที่แม่บอกคือทุกอย่างมีทางแก้เสมอ
ค่ะก็แสดงว่าส่วนใหญ่เนี่ยคุยกับคุณแม่มากที่สุดใช่ไหมคะ
ก็ใช่ครับคุยกับแม่ก็คุยทุกวันเลยครับไม่มีวันไหนที่ไม่ได้โทรหากัน
คุยกับคุณแม่
ครับ
ทุกวันเลยค่ะ
ใช่ครับ
จะสนิทกับคุณแม่ตั้งแต่เกิดว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
อืมสนิทคุณแม่มากที่สุดนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วคุณพ่อทำงานอะไรประทานโทษ
คุณพ่อเป็นหัวหน้าผู้รับเหมา
อ๋อหัวหน้าผู้รับเหมาก็อาจจะทำงานเยอะหน่อยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
จะคุยคุณแม่มากที่สุดคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่สตูลนะคะ
คุณพ่อตอนนี้ทำงานอยู่ที่จังหวัดตรังครับแล้วก็คุณแม่ก็อยู่ที่สตูลครับ
อ๋อพ่ออยู่ตรังแม่อยู่สตูลพี่สาวอยู่ที่
ครับ ก็อยู่สตูลเหมือนกันครับแต่อยู่บ้าน
อ๋อแต่คนละหลังเนาะเอ๊ะนี่ก็น่าเป็นห่วงคุณแม่เหงาเปล่าเนี่ยนะ
ก็เป็นห่วงครับก็เลยโทรหาพยายามคุยกับแม่ทุกวันนะครับไม่ให้แม่รู้สึกเหงาอะไรก็พยายามโทรคุยกันตลอดนะครับกับแม่
ส่วนใหญ่คุณแม่คุยกับคุณว่ายังไงบ้าง
ถ้าคุยกับแม่ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนี้ครับโทรคุยกันถามว่าวันนี้เป็นไงเหนื่อยไหม คือประโยคแรกทุกครั้งนะครับที่คุยกับแม่คือแม่ส่วนมากแม่จะพูดมาถามคำแรกเลยครับว่าวันนี้เหนื่อยไหมครับ
ค่ะ อืม
มันก็ทำให้เรามีกำลังใจแง่ครับ
แล้วเราถามแม่ไหมแม่เหนื่อยไหมเราถามหรือเปล่า
ถามครับถามตลอดถามว่าเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมวันนี้เป็นไงบ้าง
อืม นะคะก็ให้ความรู้สึกที่ดีต่อกันและกันพูดคุยอยู่ทุกวันใช่ไหมค่ะและคือส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องโทรไปหรือว่าแม่โทรมา
ใช่ครับ ก็แล้วแต่โอกาสด้วยครับบางทีถ้าทำงานอยู่แม่โทรมาก็ไม่ได้คุยแต่ส่วนมากผมก็จะเป็นคนโทรไปเพราะว่าแม่เราเข้าใจว่าบางทีผมทำงานบางเวลาอาจจะว่างไม่ตรงกันก็แม่ก็เลยบางทีรอให้ผมว่างแล้วผมจะโทรไปครับ
คือแม่เขาจะเข้าใจใช่ไหมว่าเรากำลังทำงานอยู่อาจจะยุ่งนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมแต่บางทีมีข่าวขึ้นมาเงี้ยแม่ก็โทรมาเองเลยมะเขาเป็นห่วง
โอ้โห ทันทีเลยครับพอออกข่าวมีข่าวปุ๊บแม่ คนแรกเลยคือแม่จะโทรมาถามตลอดว่า เหตุการณ์เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยดูข่าวแล้วเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยครับแม่จะโทรถามคนแรกตลอดเลยครับ
ค่ะ เออดิฉันว่าบรรยากาศแบบนี้คงไม่ใช่แค่คุณนะคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนทหารกับคุณก็คงแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอถึงเวลา
เป็นเหมือนกัน
มีข่าวออกปุ๊บโอ้โหโทรศัพท์ดังพร้อมกันหรือเปล่า <laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหมโอ้
ใช่ครับดังพร้อมกันเลยกับเพื่อน ครับ
ค่ะค่ะเออแหมนึกภาพออกเลยนะพอเรามาทำหน้าที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเนี่ยแม่ค่อนข้างเป็นห่วงอะไรเรามากที่สุดไหมคะมีไหม
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยครับอันนี้แม่บอกตลอดครับว่าให้เวลาทำงานก็ออกลาดตระเวนออกข้างนอกก็ให้ระวังเนื้อระวังตัวเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่ค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็เป็นห่วงเรื่องนี้มากครับ
แล้วเราอ่ะเราจะเป็นทหารแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่
ถ้าเรื่องอนาคตก็ ยังไม่ได้วางแผนอะไรที่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งแต่ตอนนี้คือว่าอยากทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับทำงานที่อยู่ตรงหน้าทุกวันนี้อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดคือมีคำพูดหนึ่งนะครับที่ผู้ฝึกผมได้เคยสอนนะครับว่าเราไม่รู้ว่าทำงานที่นี่เราไม่รู้ว่าเราจะมีวันพรุ่งนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดทำวันนี้เนี่ยครับทำที่อยู่ตรงหน้าทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ
แค่นั้นก่อน ครับ
อืมก็นั่นไงมันก็ต้องหมายถึงว่าเราก็มีโอกาสเสี่ยงใช่ไหมที่จะสูญเสียทรัพย์สินหรือแม้แต่ชีวิตของเราแล้วอันเนี้ยล่ะเคยคุยกับคุณแม่เรื่องนี้ไหม
ครับ ใช่ครับ ส่วนตัวผมพยายามจะไม่คุยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้แม่เป็นกังวลนะครับก็เลยพยายามจะไม่พูดเรื่องแบบนี้ให้แม่ฟังครับ
อืม ค่ะนะคะ
พยายามจะ บอกแม่เสมอว่า ทำงานไหวอะไรเงี้ยบางทีมีเรื่องเครียดๆก็อาจจะพูดให้แม่ฟังบ้างแต่คือส่วนตัวผมพยายามจะไม่ทำให้ที่บ้านเป็นห่วง
คือเราก็กลัวเขาจะห่วงเรามากเพราะเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันแหละเนาะค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ต่างฝ่ายต่างเป็นห่วงนะ
ครับ
แล้วจริงๆเนี่ยถ้าบอกว่าคุยกับคุณแม่ทุกวันแต่จริงๆเนี่ยเราอยากจะบอกแม่จะไม่เคยบอกแม่อะไรมีบ้างไหมคะ
ที่อยากบอกแม่ก็ขอบคุณนะที่ไว้ใจที่เชื่อใจให้ได้ลงไปทำงานที่นั่นเพราะว่าตอนแรกแม่ก็พยายามจะเหมือนกับพูดขอครับว่าอย่าลง คิดดีแล้วเหรอที่ลงพื้นที่ก็ อยากบอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรไม่ต้องคิดมากก็ทุกวันนี้ยังทำงานไหวอยู่แล้วก็อย่างที่บอกคือ เราอาจจะไม่ค่อยได้บอกรักกันนะในครอบครัวก็ อยากบอกว่า รักแม่มากที่สุดทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็ เพื่อให้แม่ภูมิใจครับ
แล้วความฝันอย่างหนึ่งก็คือทำความฝันของแม่เป็นจริงด้วยใช่ไหมที่บอกว่าแม่เคยสอนว่าเราเป็นลูกผู้ชายเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตได้เป็นทหาร
ครับ ครับ ครับ
ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและในหลวงใช่ไหมคะค่ะเอาล่ะ
ครับ ใช่ครับ
เราก็ไปที่สายคุณแม่อาภาพัฒน์บุญอุ้มมาแล้วค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทักทายคุณแม่หน่อยเร็วค่ะ
แม่
เออ
ก็อยากบอกนะว่าใช่
หนุ่ยเหรอ เออ
เองก็ ไม่ค่อยได้บอกรักกันเท่าไหร่ก็อยากบอกว่ารักแม่นะที่ทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็ให้แม่ภูมิใจ
เออ อืม
คุณแม่เห็นลูกเขาบอกว่าที่จริงอ่ะคุณแม่เองก็สนับสนุนให้ลูกเป็นทหารนะแต่เอาเข้าจริงแล้วคุณแม่ก็ทำใจยากเหมือนกันใช่ไหมที่
อ่า ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกจะมาอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเนี่ยเขาอยู่มาแล้วปีกว่าเนี่ยคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่วันแรกจนถึงณบัดนี้เนี่ยค่ะ
ใช่ ยังไงแม่ก็ทำใจแล้วซึ่งประเทศชาติมันจะสำคัญกว่าไม่รู้ว่าแม่จะมาเห็นแก่ตัวอยู่คนเดียวมันไม่ได้
ค่ะ
คือจะต้องเอาประเทศชาติไว้ก่อนก็ภูมิใจที่ลูกไปปฏิบัติหน้าที่ที่3 จังหวัดพ่อแม่ก็ภูมิใจมากที่ลูกไป รับใช้ชาติค่ะ
ค่ะคุณแม่คะเห็น
ค่ะ
ลูกของคุณแม่บอกว่าตั้งแต่เขายังเล็กๆคุณแม่เคยสอนเขาว่าให้รู้จักตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำไมสิ่งนี้คุณแม่ถึงได้นำมาสอนลูกคะทำให้เขาเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่อยากเป็นทหารด้วยเนี่ยค่ะ
อ๋อซึ่งอีฉันคิดว่าความจงรักภักดีไม่ใช่หน้าที่ของทหารหรือเพียงแต่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
แต่อีฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยทุกทุกคนควรตระหนักและพึงมีเช่นกันค่ะ
เนี่ยแหละค่ะก็เป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นเป็นพื้นฐานของคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้ววันหนึ่งลูกเนี่ยได้มาเป็นทหารโดยที่บอกว่าแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากที่คุณแม่สอนอบรมไว้ด้วยนะคะทำให้เขารู้สึกที่อยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินอย่างที่คุณแม่บอกไว้แล้วความใฝ่ดีที่ครอบครัวได้สอนเขาทำให้เขาคิดที่อยากจะมาทำงานด้านนี้ครั้งแรกที่คุณแม่ทราบว่าลูกได้เป็นทหารเนี่ยโดยเฉพาะมาอยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็ใจหายไม่คิดว่าจะได้ไปอยู่3จังหวัดซึ่งมันเป็นเขตพื้นที่สีแดงมันเสี่ยงอันตรายก็ใจหายตอนแรกก็นึกว่าจะได้ไปอยู่จังหวัดอื่นก็เลยเราจะไม่เห็นแก่ตัวไม่ได้เราต้องเสียสละไม่ว่าลูกเราจะเป็นอะไรไปก็เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ ก็ผ่านมาแล้วปีกว่าแล้วถ้าหากว่าเขาจะเป็นทหารแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณแม่คิดยังไงคะ
ค่ะ ค่ะในอนาคตหากเขารับราชการทหารในกองทัพ
ค่ะ
แม่ได้อยากสนับสนุนให้เขาเป็นทหารในกองทัพนี้ต่อไปแม่สนับสนุนเต็มที่และเอาใจช่วยอยากให้เขารับใช้ประเทศชาติต่อไปคือเสียสละแล้วชีวิตนี้เพื่อชาติ
คุณแม่บอกว่าเนี่ยแม้ทุกวันนี้เนี่ยเวลาเห็นข่าวแม่ก็ยังตกอกตกใจอยู่เลยนะโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ และถ้าหากว่าลูกยังคงปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณแม่สามารถทำใจได้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ทำใจได้ตลอดเลยแม้ว่ามันจะเกิดสิ่งเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นกับลูกแม้เหตุร้ายเหล่านั้นพ่อแม่ไม่ประสงค์จะให้เกิดกับลูกของตนก็ตามแต่ก็ต้องทำใจ
ค่ะ คุณแม่หลายๆท่านนี่เป็นความรู้สึกเดียวกันเลยที่ได้สัมผัส ยังชื่นชมให้กำลังใจ
ใช่
แล้วก็มันเป็นความยิ่งใหญ่นะที่หลายคนอาจจะไม่เห็นแต่บอกได้เลยว่านี่คือสิ่งที่ เสียสละอย่างแท้จริงทหารหนึ่งคนไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะทั้งครอบครัวของเขาแม่
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
อาจจะมีภรรยามีลูกด้วยนะคะตรงจุดนี้คุณแม่อยากจะฝากบอกอะไรลูกชายคนนี้บ้างไหมคะค่ะที่เคย
อ๋อ
อยากจะพูดแต่ไม่เคยพูดหรืออย่างไรเนี่ยค่ะเชิญเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ขอให้ลูกประพฤติปฏิบัติตนในระเบียบวินัยของทหารโดยเคร่งครัดและเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาสั่งชอบด้วยระเบียบและกฎหมายการปฏิบัติหน้าที่ในภาคสนามแม่รู้ว่ามันอันตราย
ครับ ครับแม่
ไม่อยากให้ประมาท
ครับ
แล้วก็จงอยู่ในความไม่ประมาท
ครับ
ไม่ว่าทุกวินาทีทุกเวลา ประมาทไม่ได้ถ้าประมาทนั่นแหละคือความตาย
ครับ
เมื่อหลับและตื่นถ้ารู้สึกว่าเจ็บจงภูมิใจว่าเรายังมีชีวิตอยู่
ครับ
แค่นี้แหละค่ะ
นะอ่ะพลกมลภพค่ะจะบอก
ค่ะ
ครับ
อะไรคุณแม่สักหน่อยไหมคะ
ก็ขอบคุณนะที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กผมอาจจะเคยเป็นเด็กค่อนข้างทำตัวเกเรสมัยวัยรุ่นตอนเด็กๆก็มีแม่คนเดียวครับที่ให้อภัยแล้วก็ให้ผมได้เริ่มต้นใหม่เสมอวันหนึ่งผมได้มาทำงานที่นี่ผมก็คิดแค่ว่าอย่างน้อยลูกแม่ก็ได้ทำอะไรเพื่อคนไทยอีกทั้งประเทศได้มาเสียสละตัวเองอยู่ตรงนี้มันขอบคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะคะดิฉันก็ขอ
ครับ
จ้ะ
ขอบพระคุณด้วยค่ะนี่คือความสวยงามนะคะที่เราได้รู้ได้สัมผัสแล้วก็ประทับใจ ให้กำลังใจทั้งสองท่านเลยนะคะ คุณแม่อาภาพัฒน์บุญอุ้มขอบพระคุณมากๆ
ค่ะ
ตลอดจน
ค่ะ
พลกมลภพรอดรัตน์นะคะ สังกัดชก.ปัตตานี 25 อำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ขอบคุณครอบครัวของท่านด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่ได้มาช่วยเหลือตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
แล้วก็การเสียสละเนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ฟังคะไม่ใช่แค่หนึ่งคนแต่ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พบกับส่งใจไปชายแดนใต้เสาร์อาทิตย์ทางวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน feel goood radio และแอปพลิเคชันร่วมด้วยช่วยกันบน dtac Smartphone